โควิดระลอก 3 นี่หนักหนาสาหัสจริงๆนะครับ พบผู้ติดเชื้อจากการตรวจนะครับ ต่อเนื่องพันกว่าพันกว่ามาหลายวันแล้วนะครับ แล้วคนที่ยังไม่ได้ตรวจอีกไม่รู้เท่าไหร่นะครับ แต่เรายังโชคดีนะครับ มหาวิทยาลัยมหิดลเขาร่วมกับรามาธิบดีนะครับ เขาวิจัยสมุนไพรไทยเนี่ยเป็นร้อยๆชนิดนะครับ เขาเลือกมาเพียง 1 ชนิดนะครับ นั่นคือกระชายขาวหรือกระชายเหลืองที่เรามาทำทานกับขนมจีนน้ำยาเนี่ยครับเขาทดลองในเซลล์ต้นแบบในหลอดทดลองนะครับ เขาพบว่าสารสกัดในกระชายขาวเนี่ยที่เรียกว่าเพนดูลาติน A หรือพิโนสโตบินเนี่ยครับยับยั้งการติดเชื้อโควิดได้ 100% นะครับ แล้วเซลล์ที่ติดเชื้อเนี่ยก็ยับยั้งไม่ให้เผยแพร่เชื้อโควิดได้ถึง 100% เช่นกันนะครับ ฟังช้าๆอีกครั้งหนึ่งครับ สารสกัดในกระชายขาวที่ผมกล่าวไว้เนี่ยมีสรรพคุณดีกว่าขิง 10 เท่า และฟ้าทลายโจรถึง 20 เท่า เราจะรออะไรกันอยู่ล่ะครับ ก็มาทำเครื่องดื่มกระชายให้รสชาติอร่อยๆเพื่อต้านโควิดกันดีกว่าครับ ในครั้งนี้ผมจะทำน้ำกระชายสกัดเย็นต้านโควิดเนี่ยเอาไว้ทาน 5 วันเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องทำบ่อยๆนะครับ ส่วนประกอบก็จะมีกระชายเนี่ยตอนนี้ผมใช้แพ็คหนึ่งก็ประมาณ 200 กรัมนะครับ แต่เดี๋ยวเราต้องมาดูนะครับว่าเมื่อเราเอาเง่ากระชายเหลือแต่นมกระชายเนี่ยเขาจะเหลือเท่าไหร่ อาจจะไม่พอนะครับ อาจจะต้องมีการเติมกระชายเข้าไปนะครับ เพราะว่าเวลาเราสกัดเย็นออกมาเนี่ยเราต้องได้ประมาณ 5 วันต้องได้น้ำกระชายเพียวๆเนี่ยประมาณ 150 ซีซีหรือวันละประมาณ 30 ซีซีนะครับ ส่วนมะนาวเนี่ยผมก็จะใช้ประมาณ 5 ลูกนะครับ หรือให้ได้น้ำมะนาวออกมาประมาณ 75 ซีซีนะครับ ส่วนน้ำผึ้งเนี่ยก็ใช้ประมาณ 50 ซีซีแล้วก็น้ำแร่ครับ ขวดนี้ใช้ไม่หมดหรอกครับสำหรับกระชายเนี่ยครับ เราก็ จะเด็ดเอาแต่นมกระชายนะครับ เด็ดง่ายครับ ไม่ต้องหั่นก็ได้ครับ แล้วก็เราก็เอาเง่าเนี่ยเขาทิ้งไปครับ เนื่องจากกระชายเนี่ยเป็นหัวอยู่ใต้ดินนะครับ เกษตรกรเนี่ยก่อนที่เขานำมาจำหน่ายเนี่ยเขาก็ล้างมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่กรณีนี้อาจจะมีหลงเหลือมาบ้างนะครับ ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ เนี่ยอย่างดินอย่างเงี้ยฮะ เราต้องคัดออกมา แล้วก็ล้างดินออกไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาล้างเลยครับ วิธีการล้างกระชายของผมเนี่ย ผมก็จะเปิดน้ำครับ แล้วผมก็ใช้มือถูอย่างเงี้ยครับ นี่ครับถูไปเรื่อยๆครับ นี่ครับถูจนกว่าเรา รู้สึกว่าเขาสะอาดนะครับ หลังจากนั้น ก็แช่ผงฟูอีกสักประมาณ 20 นาทีครับ กระชายเป็นหัวอยู่ใต้ดินเนี่ย เวลาล้างต้องพิถีพิถันหน่อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาล้างน้ำเปล่าอีกสักหนึ่งรอบนะครับ สำหรับการล้างมะนาวนะครับเราก็เปิดน้ำไหลผ่านแล้วก็ใช้มือเนี่ยขัดหรือว่าถูเนี่ยครับ หลังจากนั้นเราก็มาแช่ด้วยผงฟูนะครับ อีกประมาณ 15-20 นาที แล้วก็ไปล้างด้วย น้ำเปล่าอีกรอบหนึ่งครับสำหรับน้ำมะนาวนะครับ ผมจะใช้ 50% ของน้ำกระชายทั้งหมดนะครับในที่นี้น้ำกระชายเราใช้ประมาณ150 ซีซีใช่ไหมครับ มะนาวเนี่ยก็จะใช้ประมาณ75 ซีซีนะครับผมคำนวณมาให้เรียบร้อยนะครับอย่างมะนาวลูกปานกลางอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้น้ำต่อลูกนะครับประมาณ15 ซีซีนะครับเพราะฉะนั้นในครั้งนี้เราจะใช้ประมาณ5ลูกนะครับจะไปบีบเอาน้ำออกด้วยวิธีมือบีบหรือว่าจะใช้เครื่องช่วยบีบก็ได้นะครับคราวนี้เราก็มาหั่นมะนาวเป็น2ซี่ครับ สำหรับผมเนี่ยจะใช้เครื่องช่วยบีบมะนาวอันนึงไม่แพงครับลองไปหาซื้อดูได้นะครับ ลูกหนึ่งประมาณ17 ซีซีนะครับน้ำมะนาวเนี่ยไม่ซีเรียสนะครับบวกลบได้นิดหน่อยนะครับหรือว่าท่านใส่มากใส่น้อยเนี่ยแล้วแต่ชอบเอาไปปรับเอาเองได้เลยนะครับผมใช้ไปแล้ว4ลูกนะครับได้71 ซีซีอันนี้เหลือลูกหนึ่งเลยนะครับ น่าจะ ได้เกินปริมาณที่กำหนดไว้อยู่นะครับ เนี่ย80แล้วครับ แต่ไม่เป็นไรครับผมชอบเปรี้ยวๆหน่อยก็ ไหนๆผ่าแล้วก็หมดเลยครับ ก็ได้ประมาณ88 ซีซีนะครับ มากกว่าที่คำนวณไว้ก็ประมาณ13 ซีซีเลยครับวัตถุดิบเราก็เตรียมพร้อมนะครับเหลืออย่างเดียวครับเอากระชายเนี่ยไปสกัดด้วยวิธีสกัดเย็นครับเราก็มาดูวิธีการประกอบเครื่องสกัดเย็นกันสักนิดหนึ่งนะครับ รุ่นนี้ ประกอบง่ายล้างง่ายนะครับ เขาจะมีหัวปรับแรงดันนะครับก็อยู่ที่ประมาณสักเบอร์3พอนะครับ การใช้เครื่องสกัดเย็นนะครับเราก็ต้อง ทยอยใส่ลงไปช้าๆนะครับ ไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบครับ ส่วนกระชายเนี่ยสำหรับเกลียวนอนเนี่ยไม่ต้องหั่นเป็นท่อนๆนะครับแต่ถ้าเกลียวตั้ง ต้องหั่นเป็นท่อนๆนะครับ เพราะว่าเกลียวนอนเนี่ยเขาจะสกัด ที่มีเส้นใยได้ดีครับ กากนี่ แห้งเป็นผุยผงเลยนะครับไม่มีน้ำเลยครับ นี่ก็เป็นกระชายล็อตสุดท้ายแล้วนะครับ เวลาเราใส่กระชายหรือว่าผักผลไม้ลงไปล็อตสุดท้ายแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งรีบปิดเครื่องนะครับปล่อยให้เครื่องเขาเดินต่อไปประมาณสัก 2-3 นาทีนะครับเพื่อให้เขาระบายกากที่อยู่ในห้องคั้นออกมาได้มากที่สุดนะครับ เรามาดูนะครับว่าจะได้น้ำกระชายประมาณสักเท่าไหร่ครับ เขามีนอนก้นนะครับเดี๋ยวจะเติมน้ำลงไปสักนิดนึงนะครับ แล้วเราก็ เขย่าให้เขา ละลายครับ เราก็เติมในส่วนที่นอนก้นลงไปนะครับ โอ้ก็ได้ ใกล้เคียงเลยนะครับประมาณ158นะครับ อันนี้ปริมาณบวกลบได้นะครับเราก็เตรียมส่วนผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือมีน้ำกระชายสกัดเย็นเนี่ยปริมาณก็คือ158 ซีซีนะครับน้ำมะนาวก็88 ซีซีแล้วก็น้ำผึ้งเนี่ย50 ซีซีนะครับแล้วก็น้ำแร่จำนวน1ขวดนะครับแล้วก็ขวดนะครับสำหรับไว้เก็บน้ำกระชายสกัดเย็นเนี่ยขนาด 125 ml หรือว่า 125 ซีซีนั่นเองนะครับจำนวนทั้งหมดก็5 ขวดเพราะเราจะทำดื่มไว้ 5 วันนะครับและเหยือกไว้สำหรับผสมนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปผสมเนี่ยผมบอกเทคนิคนิดนึงนะครับจะเห็นว่าในน้ำกระชายสกัดเย็นของเราเนี่ยมีฟองเล็กๆนะครับเขาบอกฟองเนี่ยจะทำให้ขมนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ช้อนฟองตัวนี้ออกก่อนฮะ เราดื่มน้ำกระชายสกัดเย็นจะได้ไม่ขมนะครับ เราก็มาถึงขั้นตอนของการผสมแล้วนะครับอย่างแรกก็เป็นน้ำกระชายสกัดเย็นเนี่ยเราต้องคนนะครับคนก่อนนะครับเพราะเขาจะนอนก้นขาวๆอยู่ข้างล่างต้องคน ครับ ต่อมาก็เป็นน้ำมะนาวนะครับ แล้วก็น้ำผึ้งนะครับ หลังจากนั้นเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ กระชายมะนาวน้ำผึ้งนะครับ คนให้เข้ากันครับ กระชายมะนาวแล้วก็น้ำผึ้งเนี่ยเราผสมรวมกันเราจะได้ประมาณ296 ซีซีนะครับเพราะฉะนั้นเราแบ่งใส่ทั้งหมดเนี่ย5ขวดขวดหนึ่งก็ตกประมาณ60 ซีซีนะครับ เราก็มาตวงเลยครับ อันนี้ขวดที่5นะครับอาจจะเหลือน้อยกว่า4ขวดแรกนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ให้ได้ปริมาณที่ใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับ เมื่อเราใส่ส่วนผสมครบหมด5ขวดต่อไปเราก็เติมน้ำแร่นะครับน้ำแร่เนี่ยผมแนะนำว่าใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องยี่ห้อนี้นะครับ ใช้น้ำแร่เพราะว่าน้ำแร่เนี่ยเขามีฤทธิ์เป็นด่างนะครับเขาเป็นตัวทำละลายได้ดีนะครับแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยครับวิธีการเติมของเราก็คือ เติมลงไปครับ เติมให้เต็มมากที่สุดเท่าที่จะเต็มได้นะครับ ประมาณนี้ครับให้มีช่องอากาศน้อยที่สุดนะครับขวดอันนี้เป็นของเยอรมันนะครับเขามีคุณสมบัติคือเมื่อเราปิดฝาเนี่ยเขาจะมีวงแหวนตรงนี้ครับเขาจะล็อกไม่ให้อากาศเข้าอากาศออกเลยนะครับและแก้วเนี่ยเป็นแก้วโบโรซิลิเคตทางเภสัชวิทยาของยุโรปเนี่ยเขารับรองนะครับว่า ปลอดภัยแน่นอนครับเราก็ปิดเลยครับ นำไปแช่ตู้เย็นครับ เราก็ได้น้ำกระชายสกัดเย็นนะครับไว้ทานต้านโควิดต่อเนื่องถึง5วันแล้วนะครับเวลาเราแช่ตู้เย็นเนี่ยครับอาจจะมีการตกตะกอนบ้างนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าในน้ำผักผลไม้เนี่ยเขาจะมีเส้นใยไฟเบอร์ที่ละลายน้ำกับไม่ละลายน้ำนะครับก่อนที่เราจะดื่มเราก็เขย่าให้เขาเข้ากันสักนิดนึงนะครับน้ำออกมาจากตู้เย็นนะครับเย็นๆนี่ดื่มแล้วโอ้สดชื่นมากนะครับ ใครที่ไม่มีเครื่องสกัดเย็นนะครับผมแนะนำว่าใช้เครื่องปั่นนะครับถึงแม้คุณภาพของน้ำกระชายอาจจะลดลงไปบ้างนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับกระชายเนี่ยนอกจากต้านโควิดแล้วเนี่ยยังมีคุณสมบัติปรับสมดุลฮอร์โมนทั้งชายและหญิงนะครับถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยและเขาไม่ตกค้างอยู่ในร่างกายเราด้วยนะครับอย่าลืมนะครับการดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดๆทุกวันดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก